วันนี้เรามา one day trip ที่พัทลุงครับ
Go Go สวยมาก
มีควายด้วย
ใช่
เสียงควายเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวแวะให้
ว้าวพัทลุงสวยนะ
จริงๆสวยมาก
คิวมากเร็วดิ
ยังเอา member กันไหมคะ
นี่ครับน้องสาว
พี่โจพูดภาษาไทยด้วยเหรอ
เรายังมีเมนูอาหารใต้กันนะคะ และทางนู้นเรายังมีสินค้า เอส เอ็ม อี กันนะคะ
ได้ช่วยชุมชนด้วย
ขอบคุณค่ะ
สั่งให้เคอร์บี้ดีกว่า
มีของมาส่งคุณเคอร์บี้ครับ
เคอร์บี้ได้เร็ว
ป่ะไปไทยลูกกัน
เซเว่นอีเลฟเว่น
แวะเมื่อใด
จะใกล้ไกลบอกว่าภาคใด
ก็ใจฟู